สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลัง จะพรวนดินปลูกแตงนะคะ ปลูกแตงกวาค่ะ เอารถไถมา กำลังพรวนดินนะคะ ต้องพรวนให้มันละเอียดเลยจ้ะ ละเอียดเท่าไหร่ยิ่งดีแตงจะได้งามค่ะ เราต้องพรวนดินให้มัน ละเอียดละเอียดค่ะเอารถไถมาพรวน รถไถคันเล็กค่ะ มาพรวนดินให้ ดินละเอียดละเอียดจะได้ปลูกแตงกวาค่ะ เราจะตากดินสัก3 วัน 4 วัน แล้วเราจะปลูกแตงกวานะจ๊ะ ปลูกประมาณ1 เดือนก็ได้เก็บอีกแล้ว จะเตรียมดินให้ พรวนดินให้ละเอียดละเอียด ตากดินให้ละเอียด สัก3 แดดจ้ะ ใกล้จะเสร็จแล้วจ้ะ ปลูกไม่เยอะ ปลูกประมาณ2 งาน เพราะเราทำผัก เศรษฐกิจพอเพียงอย่างละเล็กละน้อย สวนผักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ปลูกอย่างละเล็กละน้อย